นอกจากแวนเฮลซิงแล้ว หนึ่งในภาพยนตร์ที่ทำผมสนใจไอ้พวกเรื่องแวมไพร์รวมถึงมนุษย์หมาป่าก็คือ Underworld ครับ ซึ่งแต่ก่อนในตอนที่ได้ดู Underworld เป็นครั้งแรก ผมก็ไม่ได้คิดนอกจากความกลัวแวมไพร์และ Lycan บรรยากาศมืดๆ ไม่ได้สนมากว่าพวกแวมไพร์ Lycan พวกนี้มันมีต้นกำเนิดมาจากไหน ตอนนั้นเหมือนจำได้ว่าก็คงเป็นพวกเรื่องแฟนตาซีด้วยแหละมั้ง แต่เมื่อได้ลองกลับไปดู ผมก็พบว่าในตอนเด็ก ตัวเองน่าจะโดนความโกธิกภายในเรื่องหลอกเอา เพราะ Underworld นี่แม่งไซไฟกว่าที่คิดไว้มากๆ และในวันนี้ครับ ผมจะพาไปดูแวมไพร์มนุษย์หมาป่า จะ werewolf หรือ Lycan ที่มันโคตรไซไฟในเรื่องนี้กัน แต่ก่อนนะครับ Underworld ถือว่าเป็นแฟรนไชส์ภาพยนตร์ที่มันสนุกมาก ประสบความสำเร็จไหมไม่รู้แหละ ไม่สนด้วย ในช่วงนั้นแค่ได้เห็นแวมไพร์สู้กับมนุษย์หมาป่าก็สนุกมากพอแล้ว แต่ละฝ่ายเท่มาก แวมไพร์ให้ความรู้สึกเหมือนพวกขุนนาง พวกผู้ดีที่ติดอยู่ในช่วงยุค 1700 แต่ก็มีวิทยาการที่ล้ำยุค มีอาวุธไฮเทคมากมาย ส่วนพวกมนุษย์หมาป่าก็จะให้ความรู้สึก street street หน่อย เป็นแก๊งข้างถนน ดูลำบากดี แต่ก็ดิบเถื่อน และมีเทคโนโลยีที่ไฮเทคไม่แพ้กัน จนในตอนที่โตมานะครับ จึงค่อยสังเกตเห็นถึงเหตุผล ว่าทำไมในยุคปัจจุบันภายในเรื่องสองเผ่าพันธุ์นี้จึงอยู่ในสภาพนั้น ทำไม Lycan ถึงดูมอซอ ต้องอาศัยอยู่ในท่อน้ำ ทำไมแวมไพร์ถึงจะสูญพันธุ์สนแต่ศักดิ์ศรี และพยายามยึดติดกับวิถีชีวิตเก่าๆ ทั้งที่โลกแม่งเปลี่ยนไปแล้ว ยิ่งกับเรื่องความไซไฟวิทยาศาสตร์ที่มันแฝงไว้อีกก็ยิ่งน่าสนใจ setting ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Underworld ประกอบกับการที่มันมีหลายต่อหลายภาคนะครับ มันทำให้ผมคิดว่าตัวเรื่องมันน่าจะดัดแปลงมาจากพวกหนังสือการ์ตูน ไม่ก็นิยายครับ แต่ก็คิดผิดถนัดเลย ตัวมันเป็นผลงาน original ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากความสนใจในเรื่องภาพยนตร์ของคน 3 คน ไม่จำเป็นต้องทราบชื่อทั้งหมดครับ แต่ที่เด่นๆ เขาคือคนที่ชื่อเควิน เควินคนนี้เขาคือผู้ที่ทำให้ตัวเรื่องมันโดดเด่นออกมาจากแวมไพร์มนุษย์หมาป่าธรรมดาครับ เรื่องมันมีอยู่ว่าเดิมทีตัวเควินเขาเป็นนักศึกษาจากม.ฮาร์วาร์ดครับ ศึกษาในสาขาจุลชีพวิทยาทว่าเมื่อเรียนไป เขาก็กลับมี passion อยากจะทำหนัง อยากเป็นนักแสดง เลย drop out ออกมาทำ แต่ก็นำความรู้ที่เหลืออยู่ เกี่ยวกับสาขาจุลชีพวิทยา มาผสานเข้ากับความสนใจในภาพยนตร์ด้วย เปลี่ยนให้ต้นกำเนิดของแวมไพร์และมนุษย์หมาป่า ที่ตัวเขาต้องการจะสร้างมัน ให้เกี่ยวกับการกลายพันธุ์ทางร่างกาย มากกว่าที่จะเป็นความเชื่อและตำนานเวทมนต์คำสาป ใครที่เคยดู Underworld น่าจะจำแรสได้นะครับ พี่โลนที่เป็นมือขวาของลูเซียน คนนั้นนั่นแหละครับหนึ่งในผู้สร้าง ส่วนอีก2คนที่ผมไม่ได้กล่าวถึง เขาจะเป็นผู้เขียนบทนะครับ อย่างไรก็ตามไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการที่ Underworld มันมี setting ที่เป็นเอกลักษณ์แบบนี้ มันจะมีเรื่องเบื้องลึกเบื้องหลังหรือเปล่านะครับ เนื่องจากมันเคยมีการฟ้องร้องกันว่าไอ้ setting ของ Underworld เนี่ยมันไปคล้ายกับ setting โลก World of Darkness ครับ ซึ่งเป็นโลกภายในซีรีส์ Tabletop Game มากมาย แต่หลักๆ และที่ทุกคนน่าจะรู้จักคือ Vampire the Masquerade และ Werewolf the Apocalypse ด้วยเหตุนั้นครับ ทางผู้จัดจำหน่ายเลยฟ้องไป และชี้จุดเอกลักษณ์ที่เหมือนกันกว่า 80 จุด แต่ส่วนมากเท่าที่ผมได้ข้อมูลมา มันจะค่อนข้างอีหยังวะหน่อย อย่างแวมไพร์ที่มีความสามารถในการหายตัว ไม่ก็มีความเร็วเหนือมนุษย์ จะยังไงก็ตามครับ ไอคดีความนั้นก็จบลงด้วยการยอมความนะครับ โดยตั้งแต่ยังไม่สร้างแล้วนะครับ เหล่าผู้สร้างทั้ง 3 คนเนี่ยคิดกันว่าจะทำ Underworld ให้เป็นไตรภาคจบ และดูเหมือนความต้องการนั้นมันจะสำเร็จด้วยนะครับ ซึ่งแปลกมาก หลังจากที่ Underworld ภาคแรกขายจบไป ตัวมันก็ได้รับไฟเขียวให้สร้างภาคต่อครับ และทันทีที่ภาคต่อจบ มันก็มีโปรเจกต์ภาค 3 ออกมาในเวลาไม่นาน เป็นการจบไตรภาคด้วย Prequel Rise of Lycan เป็นเรื่องราวก่อนภาคแรก คือถึงเห็นแบบนี้ แต่ Underworld แต่ละภาคมันก็ค่อนข้างทำเงินในระดับหนึ่งเลยนะครับ อาจจะไม่ได้เยอะไม่ได้หวือหวา แต่ก็ดันกลายเป็นแฟรนไชส์ที่ทำเงินได้ทุกภาค มันจึงไม่แปลกเลยครับ ที่จะมีภาคต่อออกมาอีก 2 ภาค แม้ฝ่ายผู้สร้างเนี่ยจะคิดว่ามันจบไปตั้งแต่ 3 ภาคแล้ว ซึ่งฟังดูสิ่งที่เกิดขึ้น มันก็เหมือนจะไปตามรอยประวัติศาสตร์หนังแฟรนไชส์ที่มันล้มเหลวครับ ดูเหมือนจะเจ๊งแน่นอน แต่เมื่อพอไปดูตัวเลข มันก็ตะลึงอยู่เหมือนกันครับ Box Office ที่ได้มามันไม่น่าเกลียดเลย ให้อารมณ์เหมือนเป็น Transformer ที่บ้านเลยด้วยซ้ำ ซึ่งเบ็ดเสร็จแล้ว Underworld มันมีอยู่ 5 ภาคด้วยกันนะครับ คือ Underworld ภาคแรก Underworld ภาค Illusion ภาค 2 Rise of Lycan ภาค 3 ที่เป็น Prequel แล้วก็ Underworld ภาค Awakening ภาค 4 Underworld Blood Wars ภาคสุดท้าย ซึ่งแน่นอนครับ เนื่องจากความนิยมของ Underworld มันมีสูงมาก มันก็เลยทำให้ตัวแฟรนไชส์มันมีโปรเจกต์อื่นแยกออกมา ทั้ง comic นิยาย มีแอนิเมชันออกมาด้วย แต่เป็นแอนิเมชันตอนสั้นครับ ตอนเดียว ชื่อ Underworld Endless War แต่ที่น่าสนใจมาก ๆ คือ crossover ต่าง ๆ ครับ ตั้งแต่ I Frankenstein ของ Stuart Beattie Blade รวมถึงไม่คาดคิดครับ Resident Evil น่าเสียดายที่โปรเจกต์ crossover พวกนี้มันไม่เคยเกิดขึ้น แวมไพร์และมนุษย์หมาป่าภายใน Underworld นั้น พวกมันมักถูกเรียกว่าเหล่า Immortal ครับ สายพันธุ์อมตะมีอยู่มาตั้งแต่โบราณโบราณ จนถึงยุคปัจจุบัน และจะอยู่ต่อไปอีกในอนาคต อย่างไรก็ตามอมตะในที่นี้มันก็ไม่เชิงว่า พวกมันจะไม่มีวันตายสักเท่าไหร่ครับ แต่มันหมายความว่าทั้งสองเผ่าพันธุ์ไม่ได้มีอายุขัยอย่างแน่ชัด อย่างมนุษย์เฉลี่ยคือ 60-70 ปี สูงสุดอาจอยู่ได้ถึง 120 ปี แต่เมื่อถึงตอนนั้นก็แก่งำแล้ว ขณะที่แวมไพร์และมนุษย์หมาป่า พวกเขาจะไม่แก่ครับ ไม่มีอายุเฉลี่ยจนเชื่อว่าเป็นอมตะ ไม่เชิงเป็น Immortal ครับ แต่เป็น Eternal Youth ซะมากกว่า จากการที่ร่างกายของพวกเขา มันมีความสามารถในการซ่อมแซมความเสียหายต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วครับ รวดเร็วมากๆ จนผิดธรรมชาติ รักษาได้ตั้งแต่บาดแผลภายนอกยันการเสื่อมสภาพของเซลล์ภายใน ด้วยเหตุนั้นครับ มันเลยทำให้ร่างกายของพวกเขาอยู่ในสภาพสมบูรณ์แทบจะตลอดเวลา เป็นความลับของการไม่มีอายุขัยที่ว่าไป ทำให้พวกเขาดูเสมือนเป็นอมตะ อย่างไรก็ตาม ไอความสามารถในการรักษานี้ มันก็มีขีดจำกัดอยู่ครับ ที่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามร่างกายของพวกเขา มันได้รับความเสียหายที่สูงเกินกว่าความเร็วในการรักษา บั่นคอ ระเบิดจนไม่เหลือซาก ตัดร่างไป2ท่อน บาดแผลพวกนั้น มันก็จะทำให้พวกเขาตายได้อยู่ดี ซึ่งจากทั้งหมดนั้น แน่นอนว่าการที่มันมีสิ่งมีชีวิตที่เป็นอมตะเกิดขึ้นมาบนโลก ฟังดูมันจะเป็นเรื่องเหนือธรรมชาตินะครับ พูดกันตามจริง ในจักรวาลของเรามันไม่ควรมีสิ่งใดอยู่ค้ำฟ้า ชีวิตมีความตาย ดวงดาวมีวันดับสลาย ขนาดหลุมดำมันยังมีอายุขัยเลย นอกเรื่องนิดนึง หลุมดำพวกนี้มันสามารถหายไปได้นะครับ ผ่านการปล่อย Hawking Radiation แม้มันอาจจะเวลานานสักหน่อย หลายล้านล้านล้านปีก็ตาม ที่ผมไปหามาเนี่ยนานสุดคือ 2.6 คูณด้วย 10 ยกกำลัง 100 นะครับ หมื่นล้าน แล้วก็ล้านอีก 13 ครั้ง หรือแม้แต่ไม่ต้องการจะลบหลู่นะครับ แต่มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากมนุษย์ไม่เชื่อเรื่องการมีอยู่ของพระเจ้าอีกต่อไปแล้ว คนทุกคนบนโลกใบนี้ ในทุกๆมุมของโลกไม่เชื่อเรื่องพระเจ้า ในเวลานั้นเราจะสามารถเรียกว่านั่นคือการตายของพระผู้เป็นเจ้าได้ไหม เหมือนการที่เราเรียกภาษาที่ไม่มีคนบนโลกพูดกันแล้วว่าภาษาใต้ แต่มันก็เป็นเรื่องตลกร้ายนะครับ สายพันธุ์อมตะพวกนี้ มันไม่ใช่ฝีมือเวทมนต์ ศาสตร์ความมืด หรือสิ่งเหนือธรรมชาติแต่อย่างใด แต่มันกลับเป็นธรรมชาตินี้เองที่สร้างความผิดพลาดนี้ขึ้นมา ต้นกำเนิดของสายพันธุ์อมตะพวกนี้เราต้องย้อนกลับไปในช่วงศตวรรษที่ 5 ครับ ณ ฮังการี ยุคนั้นมันมีขุนนางอยู่คนหนึ่งชื่ออเล็กซานเดอร์ คอวินัส ตัวเขาได้ขึ้นเป็นผู้นำตระกูลในช่วงเดียวกับที่มันเกิดเหตุโรคระบาดขึ้นในหมู่บ้าน ฆ่าทุกชีวิตที่นั่น เหลือเพียงแค่โควินัสคนเดียวที่รอดมาได้ แต่มันไม่ใช่เพราะว่าตัวเขาปลอดเชื้อไม่ติดโรคร้ายนั้นแต่อย่างใด มันกลับกันเลยครับ อเล็กซานเดอร์ติดเชื้อ เพียงแต่ตัวไวรัสในร่างกายเขา มันแสดงอาการแปลกกว่าคนอื่น แทนที่ตัวมันจะทำให้เขาเสียชีวิต ไวรัสดังกล่าว กลับไปกระตุ้นยีนของเขาให้กลายพันธุ์ ส่งผลให้เซลล์ต่างๆมันเปลี่ยนแปลง กลายพันธุ์จนทะลุขีดจำกัด ที่นอกจากมันจะทำให้เขารอดชีวิตจากโรคนั้นมาได้แล้ว พันธุกรรมที่ว่ามันยังสามารถดัดแปลงไวรัสที่เข้ามาในร่าง ให้ยุติการเสื่อมสภาพของเซลล์ในร่างกายด้วย เสริมความแข็งแกร่งในด้านต่างๆของเขา และทำให้โควินัสกลายเป็นสายพันธุ์อมตะคนแรกของโลก ซึ่งต่อมาผู้คนในโลก Underworld จะรู้จักการกลายพันธุ์นี้ว่าสายพันธุ์โควินัส แต่ผมจะเรียกมันว่ายีนโควินัสละกันนะครับ ในช่วงเวลาต่อมาหลังจากที่คอวินัสเขากลายเป็นอมตะแล้ว ตัวเขาได้ไปพบรักและมีลูกกับผู้หญิงคนหนึ่งครับ ชื่อเฮเลนา ที่ลูกของเขาต่างได้รับยีนกลายพันธุ์นี้จากผู้เป็นพ่อเช่นเดียวกัน วิลเลียมและมาคัส พวกเขาสองคนได้รับเชื้อที่อยู่ในสภาพตื่นแบบสมบูรณ์ครับ มันจึงเปลี่ยนพวกเขาให้กลายเป็นสายพันธุ์อมตะเหมือนกับผู้เป็นพ่อเลย อย่างไรก็ตาม ในช่วงเวลาไม่กี่ปีผ่านมามันก็เกิดเรื่องขึ้น ภายในนิยายบอกว่าด้วยความอมตะที่ลูกทั้งสองของอเล็กซานเดอร์โควินัสมี มันก็ได้ทำให้ทั้งคู่มั่นใจเกินเหตุครับ มาคัสและวิลเลียมต่างใช้ชีวิตในความเสี่ยง เชื่อว่ามันไม่มีอะไรสามารถทำร้ายพวกเขาได้ จนกระทั่งคืนหนึ่ง ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังขี่ม้าในแถบเทือกเขาคาพาเทียน มาคัสและวิลเลียมก็ถูกหมาป่าที่ติดโรคพิษสุนัขบ้าทำร้ายครับ มันกระโจนออกมาจากเงาต้นไม้ทำให้ทั้งคู่ไม่ทันตั้งตัว มาคัสไม่สามารถทำอะไรได้เลย เนื่องจากม้าของเขาที่มันกำลังตื่นตระหนกอยู่ วิลเลียมจึงพุ่งเข้ามาช่วยชีวิตเขาเอาไว้ และสังหารมันด้วยดาบของตนเอง ทว่าการทำเช่นนั้นมันก็ทำให้วิลเลียมถูกกัด ความน่าสนใจของยีนอมตะในร่างกายของพวกเขาทั้งสอง คือนอกจากตัวมันจะมอบความแข็งแกร่งต่างๆนานาเหนือมนุษย์ให้กับพวกเขาแล้ว ตัวมันยังมีความสามารถในการผสานรหัสพันธุกรรมเข้าด้วยกันด้วยครับ ผสาน DNA ของ host เข้ากับสิ่งมีชีวิตต่างๆ ตามแต่ที่ตัว host ได้รับ และใน Underworld มันก็มีอยู่ 2 สายพันธุ์ พันธุ์แรกก็คือ Werewolf มนุษย์หมาป่า ในตอนที่วิลเลียมถูกกัด เชื้อพิษสุนัขบ้า มันได้ไปกระตุ้นให้ยีนกลายพันธุ์ในร่างกายของเขาผสานรวมเข้ากับ DNA ของหมาป่าครับ ซึ่งตอนที่เรื่องเกิดขึ้น ตัวมาคัสเขาพยายามพาพี่ตัวเองไปรักษาบาดแผลครับ เพราะว่าเมื่อเวลาผ่านไปร่างกายของวิลเลียมก็เริ่มกลายพันธุ์ มีไข้สูง ประกอบกับอาการชัก จนในที่สุดยีนคอวินัสในร่างกาย มันก็ได้ประสาน DNA ของเขาเข้ากับหมาป่าอย่างสมบูรณ์ เปลี่ยนวิลเลียมกลายเป็นมนุษย์หมาป่า werewolf ตนแรก อย่างไรก็ตามการกลายพันธุ์ที่เกิดขึ้น มันอาจจะรุนแรงมากเกินไปครับ วิลเลียมในตอนนั้น ตัวเขาถูกความเป็นเดรัจฉานครอบงำอย่างสิ้นเชิงเลย ทั้งโหดร้าย ป่าเถื่อน ควบคุมตนเองไม่ได้ จนเรียกได้ว่าสูญสิ้นความเป็นมนุษย์ไปอย่างสิ้นเชิง ทั้งยังไม่สามารถกลับร่างเดิมได้อีกด้วย หลังจากนั้นวิลเลียมเขาได้ออกอาละวาดไปทั่วในแถบชนบทของฮังการีครับ สังหารมนุษย์ทุกคนที่อยู่เบื้องหน้าเขา และที่แย่ยิ่งกว่า คือเหยื่อเหล่านั้นก็ต่างได้รับเชื้อหมาป่าของวิลเลียมเข้าไปด้วยเช่นเดียวกัน ทำให้พวกเขากลายเป็นมนุษย์หมาป่าต่อๆไป มีพละกำลังมหาศาล เป็นอมตะ สามารถจำศีลได้โดยไม่มีน้ำหรืออาหารได้เป็นร้อยเป็นพันปี สัมผัสดีขึ้น โดยเฉพาะกลิ่นและเสียง แข็งแกร่งขึ้นในทุกๆด้าน จุดอ่อนเดียวที่เกิดขึ้นมาจากการกลายพันธุ์ ไม่นับสติความเป็นมนุษย์ที่หายไป มันก็คือการที่จู่ๆมนุษย์หมาป่าพวกนั้นก็มีอาการแพ้แร่เงินครับ เวลาเจอลูกศร เจอดาบ กระสุนที่ทำจากเงิน มนุษย์หมาป่าพวกนี้แทบจะตายในทันที อย่างไรก็ตาม สิ่งที่น่ากลัวคือ มันไม่ใช่ว่าผู้ที่จะกลายเป็นมนุษย์หมาป่าช่วงที่วิลเลียมอาละวาดจะเป็นพวกที่รอดชีวิตหลังจากโดนวิลเลียมโจมตีนะครับ แต่มันรวมถึงพวกที่ตายไปแล้วด้วย สืบเนื่องมาจากยีนโควินัสในร่างกายของเขามันทรงพลังมากจนสามารถฟื้นพวกที่ตายไปแล้วกลับมาได้เลย และเปลี่ยนเป็นหมาป่า จนเรียกได้ว่าแม้แต่ความตายมันก็ไม่สามารถช่วยเหยื่อของวิลเลียมจากการกลายเป็นเดรัจฉานได้ อย่างไรก็ตาม เหตุการณ์นี้มันก็เกิดกับเฉพาะวิลเลียมเท่านั้นนะครับ พวก werewolf ตนอื่นเนี่ยทำไม่ได้ เนื่องจากพวกเขาไม่มียีนคอวินัส werewolf รุ่นต่อๆไป จึงมาจากการที่โดนมนุษย์หมาป่ากัดแล้วรอดมาได้ ถ้าตายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในด้านรูปร่าง มนุษย์หมาป่า พวกมันจะมีร่างกายที่ใหญ่โตมากๆครับ มีขนสั้นเตียน ปกคลุมทั่วทั้งตัว ใบหน้าหรือโครงกะโหลกเนี่ยมีความคล้ายกับหมาป่ามากๆ แต่บางตัวจะสั้นกว่า ขณะที่ตัววิลเลียมจะมีขนสีขาว ร่างกายใหญ่กว่ามาก อาจจะใหญ่กว่าหมีเลยด้วยซ้ำ และมีหัวกะโหลกที่เหมือนกับหมาป่ามากกว่า จนอาจจะพูดได้ว่ามันเป็นกะโหลกหมาป่าเลย ซึ่งจากที่มนุษย์หมาป่าในเวอร์ชันนี้มันไม่มีความเป็นมนุษย์อยู่เลยครับ ทั้งยังไม่สามารถกลับร่างเดิมได้ด้วย มันเลยค่อนข้างบอกได้ว่ามนุษย์หมาป่าในเวอร์ชันนี้ พวกเขาคือหมาป่าที่มีส่วนผสมของมนุษย์แค่นั้น หรืออย่างน้อยก็ในสมัยก่อน ในตอนที่ werewolf ออกอาละวาด มันได้มีเคสเคสหนึ่งครับ ผู้หญิงที่กำลังท้องได้ถูกมนุษย์หมาป่ากัด เปลี่ยนเธอเป็นมนุษย์หมาป่า ซึ่งจากยีนกลายพันธุ์ในร่าง มันจึงได้ไปประสานเข้ากับตัวอ่อนในครรภ์ครับทำให้มันเสมือนกับว่าร่างกายของเด็กในครรภ์ถูกพัฒนาเข้ากับยีนหมาป่ามากขึ้น จนได้กลายเป็นสายพันธุ์ที่ 2 ของมนุษย์หมาป่า เรียกกันว่า Lycan ซึ่งต่อมาเด็กคนนั้นเขาจะถูกเรียกว่าลูเซียนครับ ความแตกต่างระหว่างมนุษย์หมาป่า werewolf และก็ Lycan มันก็คือการที่ Lycan นั้นสามารถแปลงกายเมื่อไหร่ก็ได้ครับ ไม่ได้ติดอยู่ในร่างหมาป่าตลอดเวลา ส่วนในด้านรูปร่างลักษณะ แม้ร่างกายโดยรวมของ Lycan จะยังคงลักษณะของมนุษย์หมาป่าเอาไว้ แต่ว่าโครงหน้าของพวก Lycan มันจะมีความแตกต่างจากพันธุ์ดั้งเดิมมากๆครับ ที่พวกมันจะดูคล้ายกับมนุษย์มากกว่า ปากแทบจะไม่ยื่นออกมาเลย ขนน้อยกว่า ส่วนใหญ่ปกคลุมแค่บริเวณแขน หน้าอก คอ ส่วนในด้านความแข็งแกร่ง มันค่อนข้างพูดเลยครับว่า Lycan แข็งแกร่งกว่า werewolf แต่ก็ยังไม่ถึงขนาดเทียบเท่าวิลเลียมที่เป็นต้นขั้ว มีจุดอ่อนเป็นเงินเหมือนกัน ซึ่งตรงนี้ในนิยายบอกด้วยว่าพวก Lycan ตาบอดสีครับ ตาไม่ค่อยดี แล้วก็แพ้พวกแสงสะท้อนที่สะท้อนมาจากพื้นผิวเงิน ต่อมาสายพันธุ์ที่ 2 ก็คือแวมไพร์ครับ ไม่รู้ไปทำอีท่าไหน อาจจะระหว่างทางไปขอความช่วยเหลือ มาคัส เขาไปโดนค้างคาวที่มีเชื้อพิษสุนัขบ้าเหมือนกันกัดเข้า และมันก็ได้เปลี่ยนเขาเป็นแวมไพร์ตอนแรก ตอนที่เรื่องเกิดขึ้นใหม่ๆ ด้วยความรักพี่ชายของมาคัส เขาจึงพยายามหาทางจับตัววิลเลียมมาให้ได้ครับ เพราะว่าพ่อของเขาก็ปฏิเสธที่จะช่วย ลำบากมาคัสต้องไปหาแม่ทัพคนหนึ่งวิกเตอร์ เพื่อขอยืมกองทหารของเขาใช้ออกตามหาพี่ชาย พร้อมกับสู้พวก werewolf ที่กำลังระบาดหนัก แลกเปลี่ยนกับการที่มาคัสจะเปลี่ยนวิกเตอร์ให้เป็นแวมไพร์เช่นเดียวกัน แน่นอนวิกเตอร์ไม่รอช้า รับข้อตกลงทันที พร้อมทั้งเปลี่ยนกองทหารของตนเองให้เป็นแวมไพร์อมตะด้วยเช่นเดียวกัน กลายเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามระหว่าง werewolf และแวมไพร์ครับ ซึ่งต่อมาใน Underworld กองทหารแวมไพร์อมตะของวิกเตอร์จะถูกเรียกกันว่า Death Dealer นะครับ พวกแวมไพร์รวมถึงมาคัสสามารถจับวิลเลียมได้เมื่อสงครามดำเนินมาแล้วเกือบพันปีครับ ในตอนนั้นพวกเขาพบวิลเลียมอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง พร้อมกับมนุษย์หมาป่าจำนวนหนึ่งที่เพิ่งถูกเปลี่ยน กองทัพแวมไพร์มาคัสพร้อมกับพวกมนุษย์หมาป่าจึงต้องเข้าต่อสู้กัน พวกแวมไพร์สามารถช่วยกันจับวิลเลียมไว้ได้ มาคัสจึงพยายามขอให้ไว้ชีวิตพี่ชายของเขาครับ แต่ก็โดนวิกเตอร์ทรยศ ด้วยเหตุนั้นเพื่อรักษาชีวิตของตนเองและพี่ชาย มาคัสจึงโกหกวิกเตอร์หรือพวก Death Dealer ไปว่า ถ้าหากเขาหรือพี่ชายตนเองถูกสังหาร ความอมตะที่พวกวิกเตอร์ได้รับไปก็จะหายไปด้วย เมื่อทราบแบบนั้น พวกแวมไพร์จึงตัดสินใจจับวิลเลียมกับมาคัสขังเอาไว้ครับ ไม่ให้เห็นเดือนเห็นตะวัน ซึ่งนับตั้งแต่การผนึกวิลเลียม แวมไพร์ก็ถือว่าตนเองได้รับชัยชนะในสงครามครับ ก่อนจะจับพวก werewolf ที่เหลือมาเป็นทาสและอยู่มาอย่างนั้นหลายร้อยปี จนกระทั่งมันมีเด็กที่เกิดมาจาก werewolf ที่ต่อมาจะเป็นผู้นำการก่อกบฏต่อพวกแวมไพร์ ในด้านรูปร่าง แวมไพร์นั้นมีรูปร่างเหมือนกับมนุษย์ทุกประการเลยครับ ยกเว้นเพียงแต่ว่าพวกมันจะมีสีผิวที่ซีดกว่า มีฟันเป็นเขี้ยวแหลม และเป็นพวกนิยมชมชอบโกธิก แข็งแรง รวดเร็วกว่ามนุษย์ แต่ก็ไม่เท่าไลแคน จากที่เวลามีการต่อสู้แบบไม่ใช้อาวุธ ชัยชนะมักจะตกเป็นของไลแคน ด้วยเหตุนั้นแวมไพร์พวกมันจึงต้องสร้างอุปกรณ์ต่างๆขึ้นมาเพื่อใช้ในการต่อสู้ครับ และส่งผลทำให้พวกมันถือว่าเป็นเผ่าที่มีความล้ำหน้ามากๆ สร้างกระสุนเงินซิลเวอร์ไนเตรตขึ้นมา ที่จะส่งเงินหลอมเหลวเข้าสู่กระแสเลือดของพวก werewolf ไม่ก็ไลแคน พร้อมกับอาวุธต่างๆอีกมากมาย ในด้านจุดอ่อน แน่นอนมันก็ไม่ใช่อะไรอื่นนอกจากแสง UV ครับ โดนแดดไม่ได้ ถูกรังสี UV ไม่ได้ และจำเป็นจะต้องดื่มเลือดเป็นประจำ ใน Underworld แม้เรามักจะเห็นแวมไพร์ดื่มเลือดมนุษย์นะครับ แต่จริงๆพวกมันก็สามารถดื่มเลือดของสัตว์อื่นได้ โดยถ้าหากพวกมันไม่ดื่มเลือดเลย หรืออดเลือดเป็นเวลานาน ร่างกายของพวกแวมไพร์จะอ่อนแอลงเรื่อยๆครับ ไม่ถึงตาย แต่ณจุดหนึ่งร่างกายของพวกมันก็จะแห้งเหี่ยวจนเหมือนกับมัมมี่ไปเลย เข้าสู่สภาวะจำศีลจนกว่าจะได้ดื่มเลือดอีกครั้งหนึ่ง และเนื่องจากที่แวมไพร์ใน Underworld มันเป็นการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมนะครับ พวกกระเทียม น้ำมนต์ กางเขน หรือเรื่องที่ไม่มีเงาในกระจกเนี่ย พวกมันจะไม่มีอะไรแบบนั้น นอกจากนี้แล้วความสุดยอดของยีนกลายพันธุ์โควินัสคือการที่มันสามารถอยู่ในสถานะฟักตัวได้ด้วยครับ ที่ตัวยีนจะไม่ได้ไปเสริมสร้างความสามารถใดๆให้กับ host ทำให้คนคนนั้นดูเหมือนเป็นคนธรรมดา แต่ถึงอย่างนั้นแล้ว พลังเดียวที่มันเหลืออยู่ในสถานะนี้ ก็คือพลังในการผสานยีนเข้าด้วยกัน เรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกคนที่ 3 ของโควินัสครับ เราไม่รู้ชื่อของเขา รู้เพียงแต่ว่าตัวเขานั้นเกิดมาโดยที่ยีนอมตะในร่างกายไม่ได้ตื่นขึ้น ทำให้เขากลายเป็นมนุษย์ธรรมดา และตายเยี่ยงคนธรรมดา ทว่าไม่เหมือนกับมาคัสและวิลเลียม ครอบครัวและสายเลือดของเขามันยังถูกส่งต่ออยู่ ทำให้มันมีการส่งต่อยีนกลายพันธุ์ที่ยังไม่ฟักตัวนี้มาเรื่อยๆ จนกระทั่งในยุคของ Underworld ภาคแรก ในตอนนั้นลูเซียนลุ่มหลงกับความพยายามในการสร้างสายพันธุ์ผสมระหว่างแวมไพร์และไลแคนขึ้นมาครับ สืบเนื่องจากการที่ลูกของเขาที่มีกับแวมไพร์ตนหนึ่งโดนสังหารไป อย่างไรก็ตามยีนคอวินัสที่กลายพันธุ์ไปแล้วผสานกับ DNA ของสิ่งอื่นไปแล้วมันไม่สามารถทำเช่นนั้นได้จนกระทั่งตัวลูเซียนได้มาเจอกับไมเคิลคอวินครับทายาทสายตรงของอเล็กซานเดอร์คอวินัสเป็นผู้ที่มียีนอมตะที่ยังไม่ตื่นมาเลยทำให้ตัวลูเซียนสามารถสร้างพันธุ์ผสมขึ้นมาได้โดยไอพันธุ์ผสมพวกนี้มันจะมีรูปร่างต่างกันนะครับตามแต่ว่ายีนอะไรที่เป็นยีนเด่น มีอยู่3แบบด้วยกันแบบแรกคือลูกผสมที่ไลแคนเด่นกว่า AKA ตัวไมเคิลคอวิน ไมเคิลคอวินเขาเริ่มจากการที่ถูกไลแคนกัดครับก่อนจะถูกแวมไพร์เซลินกัด ทำให้ร่างกายของเขามันมีลักษณะไปในทางไลแคนมากกว่าสามารถกลายร่างเพื่อเพิ่มพละกำลังได้แต่ร่างที่กลายเป็นมันก็ไม่ได้มีลักษณะเหมือนกับไลแคนแต่จะเหมือนร่างคนธรรมดาเพียงแต่สีผิวจะเปลี่ยนเป็นดำอมน้ำเงินดวงตาสีดำสนิทและมีกรงเล็บยาวขึ้นในร่างนี้พละกำลังของไมเคิลจะสูงกว่าแวมไพร์ธรรมดาหลายขุมครับจนเรียกได้ว่าพวกแวมไพร์ธรรมดาเนี่ยไม่คณามือเขาเลยเว้นเพียงแต่ความต่างในด้านประสบการณ์การต่อสู้อย่าลืมไปว่าแวมไพร์ส่วนใหญ่อยู่กันมาหลายร้อยปีแล้วและต่อสู้กับพวกไลแคนมานานมากมันเลยถือได้ว่าไม่มีฝ่ายใดเสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัดและเนื่องจากการกลายพันธุ์ของไมเคิลมันเป็นการรวมความสามารถทุกอย่างเข้าด้วยกันครับมันเลยทำให้ตัวเขาไม่แพ้ต่อแสงแดดไม่แพ้เงินด้วย ข้อเสียเดียวที่เขาได้รับมาจากการกลายเป็นพันธุ์ผสมก็คือเขาต้องดื่มเลือดเยี่ยงแวมไพร์ แบบที่2คือแวมไพร์เป็นฝั่งเด่นครับกรณีนี้เกิดขึ้นกับมาคัสเดิมทีตัวมาคัสเขาเป็นแวมไพร์มาก่อนใช่ไหมครับทว่าหลังจากที่โดนทรยศจำศีลเป็นมัมมี่อยู่ในโลงศพภายใต้คฤหาสน์ของพวกแวมไพร์กระทั่งวันหนึ่งพวกวิกเตอร์ได้จับไลแคนตัวหนึ่งมาครับเพื่อสอบถามถึงแผนการของลูเซียนและพอได้ทราบว่าลูเซียนกำลังจะสร้างพันธุ์ผสมขึ้นมาด้วยความโกรธวิกเตอร์จึงสังหารไลแคนที่จับมาไปครับโดยลืมคิดไปว่าเลือดของไลแคนตนนั้นมันได้ไปผสานเข้ากับมาคัสด้านล่างและเปลี่ยนเขาเป็นลูกผสมมาคัสในร่างนี้เขาสามารถแปลงร่างได้แบบไมเคิลกับไลแคนครับเพียงแต่ร่างที่เปลี่ยนไปมันจะมีความเป็นค้างคาวมากกว่าทั้งกะโหลกใบหูจนถึงขั้นมีปีกค้างคาวงอกออกมาจากด้านหลัง และแบบที่3ก็คือแบบธรรมชาติครับดั้งเดิมมันคือลูกของลูเซียนและแวมไพร์ตัวหนึ่งจริงๆเธอคือลูกของวิกเตอร์นะครับทว่าหลังจากที่ตัวเธอโดนสังหารไปลูกผสมแบบธรรมชาตินี้ก็ไม่เกิดขึ้นมาเลยจนกระทั่งถึงยุคของไมเคิลในตอนนั้นไมเคิลเขาได้พบรักกับเซลีนครับแวมไพร์ที่มาช่วยเขาไว้ทำให้ทั้งคู่มีลูกด้วยกันเป็นเด็กที่โกงที่สุดในเรื่องแล้วทายาทสายตรงของคอวินัสมียีนกลายพันธุ์อมตะและเป็นพันธุ์ผสมที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติพ่อเป็นลูกครึ่งแม่เป็นแวมไพร์มันเลยทำให้อีฟทรงพลังกว่าใครหน้าไหนทั้งนั้นครับในตอนปกติอีฟจะดูเหมือนเป็นมนุษย์ธรรมดาทั่วไปผิวไม่ซีดดวงตาสีธรรมดาดำน้ำตาลไม่ใช่สีฟ้าสว่างแบบพวกแวมไพร์ที่เราได้เห็นแต่เมื่อเธอใช้พลังตัวอีฟก็จะกลายร่างครับผิวซีดดวงตาสีดำนัยน์ตาสีฟ้าและมีพละกำลังสูงเกินกว่าที่เผ่าพันธุ์ไหนจะสามารถจัดการเธอโดยตรงได้อย่างไรก็ตามการที่ตัวเธอมีพลังถึงขนาดนั้นมันจึงทำให้เลือดของเธอมีค่ามากๆส่งผลทำให้อีฟตกเป็นเป้าหมายของคนหลายกลุ่ม สาเหตุที่ทำให้คนหลายกลุ่มต้องการเลือดของอีฟมันมาจากอีกความสามารถหนึ่งของยีนโควินัสครับที่นอกจากมันจะทำให้เกิดการกลายพันธุ์แล้วแต่มันยังมีความสามารถในการเสริมพลังอีกต่างหากถ้าแวมไพร์หรือ Lycan ตัวไหนดื่มเลือดที่มีมันเข้าไปมันก็จะทำให้คนเหล่านั้นแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิมหลายเท่ากำจัดจุดอ่อนต่างๆนานาอย่างแสงอาทิตย์และเงินซึ่งใน Underworld มีอยู่2แบบแบบแรกคือแวมไพร์ที่ได้รับการเสริมพลังเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเซลีนครับในภาค 2 ตอนที่มาคัสตื่นขึ้นมาเป็นพันธุ์ผสมและออกตามหาวิธีปลดปล่อยพี่ชายตนเองตัวเขาก็มาขอความช่วยเหลือจากพ่อครับแต่ก็โดนปฏิเสธไปทำให้มาคัสสังหารพ่อตัวเองแม้ตามจริงแล้วอเล็กซานเดอร์จะแข็งแกร่งมากนะครับแต่เขาก็ไม่อยากทำร้ายลูกชายตัวเองประกอบกับอุดมการณ์ที่ไม่เหมือนกันด้วยมาคัสเนี่ยอยากเป็นพระเจ้าส่วนอเล็กซานเดอร์ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับโลกมนุษย์เชื่อว่าความอมตะที่ตนเองได้รับมันเหมือนเป็นคำสาปเป็นสิ่งผิดพลาดของธรรมชาติมากกว่าซึ่งในตอนที่เซลีนมาหาอเล็กซานเดอร์และพบว่าเขาตายไปแล้วตัวเขาก็ได้มอบเลือดตัวเองบางส่วนให้เธอดื่มครับเป็นการเสริมพลังแวมไพร์ของเธอเร็วขึ้นแข็งแรงขึ้นไม่แพ้แสงอาทิตย์ส่วนในด้านรูปร่างไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง แบบที่ 2 ก็คือ Lycan เสริมพลังเกิดขึ้นกับ Lycan ตัวหนึ่งชื่อควินเลนตัวเขาถูกพ่อตัวเองจับทดลองครับฉีดยีนคอวินัสที่ได้มาจากอีฟเข้าไปเสริมพลัง Lycan ของเขาในทุกด้านแข็งแรงขึ้นเร็วขึ้นบาดแผลสมานตัวในแทบจะทันทีไม่แพ้เงินและตัวใหญ่ขึ้นโคตรๆอย่างไรก็ตามไอสาย Lycan เสริมพลังนี้มันก็ยังมีแยกออกมาอีกตัวหนึ่งครับเขาคือมาริอัสเป็น Lycan ที่ได้รับการเสริมพลังจากการใช้เลือดของไมเคิลคอวินแน่นอนว่ายีนคอวินัสในเลือดของไมเคิลมันทำให้เขาทรงพลังมากขึ้นแต่สืบเนื่องมาจากเรื่องที่ว่าในเลือดของไมเคิลมันมีเชื้อแวมไพร์อยู่ด้วยมันจึงทำให้การเสริมพลังนี้มันไม่คงที่ครับตอนกลายร่างเขาจะไม่เหมือนกับ Lycan ไม่เหมือนกับควินเลนแต่จะเหมือนกับมนุษย์ถ้ำตัวใหญ่หน้าเป็นมนุษย์ขนเยอะๆ CG ลอยๆ และจากความเข้ากันไม่ได้นี้มันก็เลยทำให้พลังมันอยู่แค่ชั่วคราวเท่านั้นครับและเพื่อการที่จะทำให้พลังมันเสถียรขึ้นอยู่ถาวรมันเลยทำให้มาริอัสออกตามล่าอีฟลูกสาวของเซลีน สถานการณ์ของโลกใน Underworld ตอนนี้มันค่อนข้างวุ่นวายมากๆครับสืบเนื่องมาจากการตายของอเล็กซานเดอร์คอวินัสอย่างที่บอกไปตัวเขาไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับโลกมนุษย์และเชื่อว่าความอมตะนี้เป็นเรื่องผิดพลาดด้วยเหตุนั้นเขาจึงอุทิศชีวิตชั่วนิรันดร์ของตนเองไปกับการปกปิดเรื่องการมีอยู่ของสองเผ่าพันธุ์อมตะสร้างเป็นกลุ่มเป็นองค์กรขึ้นมาเรียกกันว่า Cleaner ผู้เก็บกวาดที่จะมาคอยเก็บกวาดพวกซากศพข่าวต่างๆนานาทำให้มนุษย์ส่วนมากไม่รับรู้ถึงการมีอยู่ของแวมไพร์และ Lycan อย่างไรก็ตามในตอนที่อเล็กซานเดอร์ตายไอ้กลุ่มทำความสะอาดนี้มันก็เลยหายไปด้วยครับส่งผลทำให้ไม่นานนักมนุษย์จะรับรู้ถึงการมีอยู่ของสองเผ่าพันธุ์และเกิดเป็นการตามล่าเกิดเป็นการ purge ขึ้นมาและบอกเลยว่า Lycan กับแวมไพร์ถึงจะทรงพลังขนาดไหนแต่ก็สู้มนุษย์ไม่ได้อยู่ดีนะครับอาจแข็งแรงกว่าเร็วกว่าจริงแต่ก็สู้จำนวนไม่ได้ มนุษย์ไม่มีจุดอ่อน ไม่แพ้เงิน โดน UV ก็ไม่เป็นไร ทาครีมกันแดดก็จบแล้ว โดยเหตุนั้นครับ พวก Lycan แวมไพร์จึงสู้มนุษย์ไม่ได้เลย พวกที่เหลือรอด คือพวกที่ต้องหลบซ่อนตัวจากมนุษย์เท่านั้น แต่ก็น่าแปลกใจที่ถึงสถานการณ์ของสองเผ่าพันธุ์จะแย่ขนาดนี้แล้ว แต่พวก Lycan กับแวมไพร์ก็ยังคงทำสงครามกันต่ออยู่ดี เรียกว่าเละกันเลยทีเดียว นั่นก็เป็นทั้งหมดของ Underworld นะครับ แวมไพร์มนุษย์หมาป่าที่สนุกไม่แพ้กับแวนเฮลซิงแนะนำให้ไปดู 3 ภาค ไม่ต้องไปดูไอ Awakening กับ Blood War อะไรนั่นนะครับ ไอ2ภาคนี้นี่แม่งเหมือนกันเลย ตามหาเลือดเพื่อทำให้เผ่าพันธุ์ตัวเองแข็งแกร่งมากขึ้น ไปสายพันธุ์ใหม่เป็นการวิวัฒนาการขั้นใหม่อะไรแบบนั้น หัวจะปวด เอาเป็นว่าใครอยากให้ผมทำเรื่องไหนต่อบอกได้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้ายังไม่กด sub ฝากคลิปเบาๆหนึ่งที พร้อมกับกดกริ่งข้างๆด้วยสำหรับวันนี้ The Codex ที่ผมกำลังอัดคลิปนี้อยู่ซูเปอร์แมนกำลังจะเข้าแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอไปชมความสุดยอดของพรีเอมก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
No life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly wish to be.